ตัวเทพฟุตบอลวันนี้ขอเสนอ ชีวิตในขุมนรกทำนัทเม็กใส่ทรงเอ แอนโตนี เราทราบเรื่องราวของเขามาบ้างแล้วครับ ว่าเขาโตมายังไง เขาอยู่ในสภาพแวดล้อมยังไง เขามายังจุดนี้ได้ยังไง ครั้งนี้แอนโทนีเปิดเผยมากขึ้นถึงชีวิตวัยเด็กที่ต้องบอกได้ว่าเถื่อนเกิน เอ็งรอดมาได้ขนาดนี้ได้ยังไงวะ ลองรับชมรับฟังกันครับ แล้วเพื่อนๆจะรู้สึกว่านักฟุตบอลคนนี้แม่งใจสุดจริงๆ ลวดลายในสนามได้รับการยอมรับแล้วว่าเร้าใจ แอนโทนีเลี้ยงลากตะลุยแบบไม่มีเกรงใจ ไม่มีกลัวอะไรเลย โคตรเป็นธรรมชาติ เขาเป็นนักเตะพรสวรรค์เพียวๆ ที่สุดในทางของตัวเอง ตัวตนวันนี้ย่อมคือผลงานของเมื่อวานนี้ เขาโตมาในชุมชนแออัดที่บราซิล ที่นั่นเรียกสั้นๆว่านรกขุมน้อย สลัมในเซาเปาโลมีครบทุกอาชญากรรมครับ แอนโทนีอยู่ตรงนั้น บ้านจน แร้นแค้น เงินทองแทบไม่มีติดบ้าน เขาบอกว่าเดินไปไม่กี่ก้าวจากบ้านเขาไปก็เป็นบ้านของพวกค้ายา ในวัยเด็กแอนโทนีไม่ได้อยู่ในอะคาเดมี่ลูกหนังเช่นเดียวกันกับเด็กฝั่งยุโรปครับ ไม่ได้มีเตียงอุ่นนอนอิ่มในห้องที่มีฮีเตอร์ แอนโทนีเล่าถึงตอนเด็กๆ เขาไม่มีอะไร ห้องนอนตัวเองยังไม่มีเลยครับ เขาอยู่กับที่บ้าน เขาต้องนอนบนโซฟา นับประสาอะไรกับสตั๊ดไม่มีแน่นอน บางทีน้ำก็ท่วมบ้าน ทุกคนในบ้านก็ต้องช่วยกันวิทน้ำออก ลำบาก เหนื่อย จน แต่ครอบครัวนี้ก็ยังพอมีรอยยิ้มให้กัน เขาเตะลูกบอลด้วยเท้าเปล่า หรือถ้ามีรองเท้า สภาพมันก็ไม่ใช่รองเท้า เตะไปเตะมาหงายเท้ามาดู เฮ้ย ตีนแหก บางวันเขาเดินไปโรงเรียน ตรงถนนมีชายคนหนึ่งนอนอยู่ เขาต้องเดินข้ามชายคนนี้ แต่รู้สึกได้ว่าเขานิ่งจัง เดินไปใกล้ๆ ตายแฮะนะคนนี้ตายไปแล้ว ชายคนนั้นไม่ขยับเขยื้อนเลย เขาอยู่ในบรรยากาศแบบนั้น ในวัยแบบนั้น ซอยเล็กๆ ถนนชื้นๆ สกปรก เขาทำอะไรไม่ได้ นอกจากหลับตาแล้วกระโดดข้ามชายคนนั้นไป ในสลัมคุณจะกลายเป็นคนที่เย็นชากับเรื่องเหล่านี้ อันโตนี่บอกอีกว่าที่นั่นเด็กๆแบบเรา ทุกคนต้องเจอเรื่องราวเถื่อนๆแบบนี้แหละ ทุกคนต้องเผชิญหน้ากับความยากลำบากอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ บางวันได้กินข้าวแค่มื้อเดียว คือตอนกลางคืนเลย ซึ่งนั่นก็หรูแล้ว พวกเขาไม่ได้สนใจของขวัญวันคริสต์มาส เด็กๆแบบเขาอยากได้ลูกฟุตบอลเจ๋งๆเพียงเท่านั้น ฟุตบอลสำหรับเด็กๆ มันไม่ใช่แค่ลูกกลมๆเพียงอย่างเดียว พวกเขาคิดว่านี่คือทางรอดให้พ้นขุมนรกนี้ มันคือลูกกลมๆที่จะพาพวกเขาไปยังที่ที่ดีกว่าเดิม มันไม่ต่างอะไรจากของขวัญจากเบื้องบนเลย การหลีกหนีกับสิ่งแวดล้อมที่โหดร้าย นั่นคือรวมกลุ่มกันไปยังสนามฟุตบอล ที่มันก็ไม่ได้เป็นสนามจริงๆจังๆอะไร แต่เป็นลานกว้างเอาแค่พอเตะกันได้ ไม่ว่าใครจะเป็นใครอะไรยังไง จะหากินแบบไหน จะค้ายา จะเป็นครู จะเป็นพวกหัวขโมย หรือว่าแก๊งสเตอร์ แรงงานก่อสร้างอายุเท่าไหร่ก็ตาม พอมาอยู่ในสนามทุกคนเหมือนกันหมด คือมาเพื่อเล่นฟุตบอลกัน รองเท้าใครมีก็ใส่ ใครไม่มีก็ไม่ต้อง แน่นอนว่าแอนโทนีไม่มีกับเขาครับ แอนโทนีได้บอลทีไรก็เลี้ยงลุยแบบเมามัน ไม่กลัวใครทั้งนั้น เขาบอกว่าการเลี้ยงบอลแบบนี้มันเป็นสัญชาตญาณ เขาเงยหน้ามาเจอใครที่มาขวาง ไม่ว่าคนนั้นจะเป็นใคร จะเป็นพ่อค้ายาหรือเป็นแก๊งสเตอร์ หรือใครก็ตามเขาก็จะไม่หยุดเลี้ยง ตรงนี้แอนโทนีขิงเลยครับว่า ผมอีลาสติโก้เล่นงานพ่อค้ายา ตามด้วย rainbow ใส่คนขับรถ คนต่อไปที่เป็นหัวขโมยที่เข้ามาดักเขา เขาก็จัด nutmeg ไปให้ แอนโทนีบอกว่าเขาไม่กลัวอะไรเลยครับ เมื่อบอลอยู่ที่เท้าเขา ตอนที่ไม่ได้เตะบอล เขาก็หาทางขโมย Wi-Fi มาต่อเน็ต หาคลิปดูลูกพี่ในวงการอย่างโรนัลดินโญ่ คริสเตียโน่ โรนัลโด หรือว่าเนย์มาร์ ได้ท่าใหม่ๆ เขาก็ออกไปยังลานกว้างอีกครั้ง เพื่อเลียนแบบอัจฉริยะพวกนี้ เรื่องพวกนี้ครับมันหล่อหลอมตัวเขาขึ้นมา ให้เขาเนี่ยเป็นเขาอย่างทุกวันนี้ครับ แววตาของเขาแข็งกร้าว ไม่กลัวใคร ความมั่นใจของเขามากกว่าใครเป็นพิเศษ เขาบอกว่าจะให้ผมมากลัวอะไรอีก ตอนเด็กๆ ผมเดินข้ามศพไปโรงเรียนมาแล้ว เพราะฉะนั้นในสนามฟุตบอลมันก็ไม่ได้ทำให้เขากลัว หรือไม่กล้าเล่นเลย แอนโทนีปลดล็อกชีวิตได้อย่างยิ่งใหญ่แล้วครับ เส้นทางเขากำลังสดใส พอเขาเริ่มมีชื่อที่อาแจก เขาซื้อแรนด์โรเวอร์ให้กับแม่ของเขา เขาได้ย้ายมาอยู่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในเรทร้อยล้านยูโร เด็กคนนี้เคยย่ำอยู่บนโคลนตม กำลังจะได้ย่ำอยู่บนสังเวียนของฟุตบอลโลก เขาไม่ต้องกระโดดข้ามศพใครอีกต่อไป บรรยากาศเหมือนในหนังอาชญากรรม มีเสียงปืนดัง หรือเสียงกรีดร้องเป็น background กำลังจะเป็นเสียงกระหึ่ม เสียงทีมชาติบราซิลของเขา เขามีจุดหมายในใจ ซึ่งเป็นเป้าเดียวกันของทีมชาติบราซิลทุกคน นี่คือเรื่องมหัศจรรย์ที่เป็นอีกครั้งที่ฟุตบอล เป็นส่วนหนึ่งในการรังสรรค์ขึ้นมา เพียง สามถึงสี่ ปีจากขุมนรก สู่หนึ่งในสมาชิกอันทรงเกียรติของทีมชาติบราซิล วันที่เขาทำอันโตนี่ turn แล้วโดนวิจารณ์ว่าไม่เหมาะสม เขาก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร และตอบโต้ทุกคนว่า เราเป็นที่รู้จักจากศิลปะของเรา และผมจะไม่หยุดทำในสิ่งที่ทำให้ผมมาไกลจนถึงจุดนี้แน่นอน นายมาไกลแสนไกลมากจริงๆ อันโตนี่ ขอขอบคุณที่รับชมคลิปของเราจนจบ เพราะฟุตบอลมันเป็นมากกว่าฟุตบอล วันนี้ตัวเทพฟุตบอลต้องขอลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ